Leaving you when you don't want you.
Meanwhile.
สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะครับ RocKsword กับเกม สิบสองหางออนไลน์เช่นเคยนะฮะ อ่า วันนี้ครับเป็นวัน Halloween ครับผม นี่ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะ <laughs> ไม่รู้เป็นโรคอะไรครับ ชอบอัดเกมดึกๆเนี่ยมันเป็น feeling นี่ Halloween ครับในเมืองเนี่ย เมืองปีนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันจะสวยงามกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ น่ากลัวขึ้นมั้งไม่รู้ดิ แต่รู้สึก จี เอ็ม เขาแต่งเยอะขึ้นนะ นี่ดูครับ ผมลงทุนปรับ fantastic มาเลยอะทั้งปีทั้งชาติมันไม่เคยเล่นมาปรับเอาตอนลง Halloween เนี่ย อันนี้อะไรไม่รู้ shadow อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า อุ้ย vivid color อะไร เปิดทำไม เปิดมาเพื่อแสบตาเล่นเลยไงเนี่ย อันนี้ครับ ลองหน่อยดิ มันกระตุกกระตุกว่ะ มันแตกต่างไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองก่อน ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ ลองแบบมีอันนี้ไปแล้วกัน เราไปดูในเมืองกันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ต้องแต่งให้เข้ากับเทศกาล นี่ <laughs> แจ็คสันเลย เฮ้เวลาห้าทุ่มนะครับ คนในเมืองก็ นั่นไง โอ้โห ชื่อแม่งบังตัวละครหมดเลย เออ แล้วปีนี้ครับ ได้ข่าวว่ามีผีอยู่หรือเปล่าใช่ป่ะ ผีอยู่แถวๆตรงนู้นครับ ถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ แล้วก็จะมีแบบบางคนเห็นแล้วบางคนไม่เห็นด้วย เออ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เนี่ย เสียดายว่าผมไม่เห็น โอ้อะไรวะ โอ้มันเยอะวะเฮ้ย ปิดชื่อแป๊บ ไม่รู้เขาเป็นอะไรครับ เออ ผมงงมากเลย ผมไม่เล่นประมาณ สามสี่ เดือนน่ะ ทำไมเขาย้ายไปประกาศขายของหรือว่าตั้งร้านกระต่ายตรงข้างหน้ากันหมดเลยวะ ปกติมันต้องทั้งแถบนี้ดิ หรือว่าเพราะคนหาย อันนี้ก็ไม่รู้นะ นี่ครับ ฟักทอง เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย มีแสงอะไร หรือว่าผมคิดไปเองวะ เออ ผมคิดไปเองนั่นแหละ <laughs> เดินทะลุได้ แม่ อะไรเนี่ย เดี๋ยว ปีนได้เปล่า ปีน ปีน รู้สึกตรงนี้จะปีนไม่ได้ครับ มีอยู่ที่นึงอะ ปีนได้อยู่ ครับ อุ้ยอุ้ยกระตุกเว้ย ไม่เปิดแม่งแล้วอันนี้ เออ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ เอ้ย เอ้ยกิ๊เอ้ย ปีน ปีน เอ้า มันนายอะไรกัน ทักจริงเว้ย เฮ้ยเฮ้ย นิดเดียว มันปีนยากเย็น โอเคครับ เราจะพยายามให้ถึงที่สุด เฮ้ย นิดเดียว เอ้ย ไม่ปีนแม่งแล้วอะไรเนี่ย ไป เข้าไป ไปที่เขาพิมพ์ประกาศยังไง ประกาศอะไรอะ <laughs> กิวเหรอ มาทักอะไรป่านนี้วะเฮ้ย แล้วเมโลดี้มายืนอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่ก็สับหน้าซะหรอก <laughs> แน่ เรามายืนสับตายนะครับ เอ้ย ไล่สับ อ้าว วิ่งหนีอีก <laughs> ตายเขาเล่นด้วยวะเฮ้ยอุ้ย เเคแม่มด ไอ้สัสฆ่าแม่มดแป๊บ <laughs> แม่โอกาสนี้มันต้องส่องกระโปรง <laughs> อุ้ยเล็บก็ป้อนด้วยอ่าเรามาคุยกับนิโคกันดีกว่า
มาเล่นซ่อนหากันเถอะ
อ่าอันนี้ก็เล่นซ่อนหาหาเขาแมลงต่อไป ตรงนี้มีอะไรแอบซ่อนอยู่ป่าวะเราต้องดูในซ่องเผื่อมีซ่องทุยไม่ใช่แล้ว กระต่ายเมโลดี้เฮ้ย อุ้ยแหลกจริงวะเฮ้ย สงสัยต้องเปลี่ยนเท้าแล้วครับเนี่ย อ่ามาเดินดูแถวนี้ ก็ไม่มีอะไร ละมั้ง นี่นี่ผมมาเดินมั่วนี่ไม่ใช่อะไรครับอยากเจอผีนะ แล้วลุงมีนามายืนเขินอะไรเนี่ยเอาบายบายหวัดดีจ้า <laughs> โบกมือไม่หลับไม่นอน อ่ามาดูครับทางขึ้นอ้าว ก็ยืนหลับจังเลยนะ ไม่ไม่เฝ้ากันเลย นี่คือเสาที่ต่อไปสู่วังของท่านอาเคเชีย อาเคเซียไม่ใช่อาชิไม่เดดเอา เอฟ ซี อีก เอฟ ซี <laughs> อ่าเรามาดูลุงสินฟูกันดีกว่านะป้าลินลินเขาทำงานหนักเลยรู้เปล่า รู้ครับเขาขายอะไรบ้างโอ้ อันนี้ลูวินแบ็ก บ็อกแล้วก็ทอมเหมือนกับปีที่แล้วนะแต่ราคานี่เหมือนหรือเปล่าผมจำไม่ได้รู้สึกจะเหมือนนะครับ แล้วก็ Halloween กับกระทงเนี่ย มันมาพร้อมกันเลยฮะ ก็ อืมกระทงนี้สำหรับใครที่เติมมาก็ต้องซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้นะกระทงค่อยใช้ในวันเทศกาลเลยดีกว่านะ เออ จี เอ็ม เขาก็สงสัยคงรวดเดียวจบเลยมั้ง <laughs> แม่งเอามาสองเทศกาลสองเทศกาลเลยนี่ฮะมีโคมลอยมาด้วย อืมอันนี้ก็ อืมก็ลองมาดูดูนะครับ
แล้วมาใหม่
ผมก็ไม่เคยซื้อหรอกไอ้กล่องพวกนี้ตรงนี้แต่งอะไรบอกว่าวะเปิดแครอทเป็นหน้าผี ดูหน้าเฟิร์สเทลดิ เฟิร์สเทลจ๋า อ่ะดูมิมี่มิมี่ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนอะไรไปดีกว่า เฮ้ยนี่ชุดอะไร อ่ะ ผมนี่สับเลย แวบ <laughs> อุ้ยใบ แสงสีอะไรนี่ค่อนข้างสวยนะครับในนี้ก็ไม่มีอะไรไปเถอะ จ้าเอ๋เอ้าผีไม่อยู่อ่ะ ผมอยากเจอผีอ่ะ มันไปไหนของมันก็ไม่รู้ครับอุ้ย ตกใจเนี่ยโอ้ ใบ เดี๋ยวครับตรงนี้ปีนได้ไหม จะเอาไฟเอ้ยเพนกวินนี่ไงเขาปีนได้เนี่ย ทำไมผมจะปีนไม่เอ้ยเก๊ะเก๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สาบแม่งเลย <laughs> ไม่ถึงว่ะ อ้าวก็ตายเมโลดี้ยังจะมาอีก เออเว้ยดูเหมือนพวกนี้จะว่างกันนะครับ เฮ้อโดนสับไปอ่ะไส้ไหลอ่ะ ไม่เป็นไรเลยเว้ย อืมพวกนี้ก็ว่างกันนะ เอ็กพี คูณสองก็ไม่ยอมเว้ยเออเราเข้ามาดูในนี้ก่อนเฮ้ยมีลิงเข้าไปตัวหนึ่งเว้ยบรรยากาศแม่งเปลี่ยนเลย เปลี่ยนชุดแป๊บน่า <laughs> เราต้องเข้ากับเทศกาล ลิงจ๋า ลอยตูดเออไม่ใช่แล้วไปครับออกไม่มีอะไรฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เด่นๆเลยในเทศกาลนี้เอ้ย ใบกับแกะมันยืนจีบกันโอเคครับที่เด่นๆเลยนะเดี๋ยวขอเดินส่องก่อน อะไรที่มันมุมมืดๆผมส่องผีหมดอะ ไหนดูดิ บนหลังคาอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลย อะไรวะผ่าศพแม่งแหวดนี่ครับผมฟักทองยักษ์ครับปีที่แล้วก็มีนะแต่ปีนี้ผมก็ มายืนเล่นเอาแล้วมายืนเขินอายอะไร ใครมาอะไม่รู้ <laughs> ในทอล์กอ้อหน้าแตกเลยกูไปแล้ว <laughs> ในทอล์กโอ้แล้วเราไปตอบไม่รู้ โอ้ไม่เขิน เอ้ยปีนปีนเอ้ยมันหาจุดยากจริงเลยเอ้ยนี่ได้แล้วเออ แล้วก็ขึ้นมาบนโต๊ะได้เปล่าเอาไม่ได้อะไรวะเดี๋ยวลองขี่มูดิ เห็นแน่ เอ้ยอุ้ย โต๊ะมันจะขึ้นยากอะไรเว้ย สับแม่งเลยมีอะไรสับหมดอะสับแม่งอะกูสับแม่งเอ้าดีลุงโมดัสว่าไงเจอผีเปล่า เป็นไงบ้าง อ๋อก็พูดเหมือนเดิมเลยครับ กูสาบแม่งอุ้ยไม่ใช่แล้ว นี่ครับอุ้ยเดินทะลุได้ อืม เหล่าชาวคนเดินเล่นอุ้ยติดเว้ย ติดเอ้ยอ้าวชิบหายโดนขัง ออกเฮ้ย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ออกจะออกโอเคออกทางนี้ครับ ฮัลโหล โอ้โอ้มีสาวๆเต็มเลยอ่ะ โอ้โหอุ้ยแกะหน้าตาน่ารักจุงเบยอ่ะ อือหือตาแม่งเป็นแดงๆ สาบเลยครับอย่างนี้ต้องสาบ ลงดันน้ำ ดันน้ำอะไรของเขา <laughs> นี่ก็มาขายบัตรดันน้ำอีกโอ้ไปแล้วไปแล้ว มาขายในฟักทองอ้าวไม่ใช่ทางนี้ โอเคครับเราไปเยี่ยม อ่าไม่ใช่สิเราไปดูสวนแสงกันดีกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องมาดูที่เปโดก่อนครับเขามีอะไรอัปเดตหรือเปล่า เจ้าเป็ดเปโด ไม่เปลี่ยนทรงผมมั้งเหรอทรงผมนี่เบื่อนะแอบก็มีของให้แลกนะครับของที่จิวเมื่อกี้ก็สามารถเอามาแลกได้ครับแต่ว่าอาจจะยากหน่อยครับใช้เวลาในการหาซึ่งก็อาจจะมีบั๊กอยู่บ้างครับเช่นแลกไม่ได้อะไรเงี้ยผมเห็นในบอร์ดเขาไปบ่นๆอยู่เลยกระทงนี่ก็แลกได้ครับเป็นไงล่ะ โดยเฉพาะกระทงเนี่ยมันมีกระทงที่ขี่ได้ด้วยนะเว้ยขี่ในน้ำแม่น้ำที่สวนแสงอะไรเงี้ยเออกระทงเนี่ยแล้วมันทำง่ายมากครับ ลงอะไร light wood pink petal cover ไปอะไรวะสองสามห้าเออได้เลย นะครับส่วนอันนี้ก็คนหากันบากบั่นมากเลยครับไออ่านหมูผีเนี่ยไหน ผมก็หาไปดิบากบั่นหาได้สี่อันน่ะ <laughs> ล้มเลิกแป๊บ ไปโอเคเราไปดูกันดีกว่า โอ้โห สังเกตเทพน้ำหรือเปล่า <laughs> อันนั้นคือเขามาเตรียมต้อนรับของลอยกระทงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว เราขี่มูเดินเล่นเลย แม่
ออกมา
ชนเอ้ยเอ้ยปุ่มกระต่ายลอยไม่ลอยเว้ย อ่ารู้สึกปีที่แล้วนี้จะมี <coughs> หลุมศพ หรือว่าอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรเออไอ้ป้ายศพเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้ครับตั้งรกรุงรังมากเลย เฮ้ยทำไมมัน เออ ทำไมมันลอยได้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้จอร์ดมันยอดมากเลย ลอยได้ไงวะเฮ้ย โอ้โห จี เอ็ม แก้หน่อยก็ดีนะครับ <laughs> มันดู โอ้โหหรือว่านี่คือผีวะไม่นะ ไม่เกี่ยวแล้ว ฮะเออตรงนี้ผมเคยปีนขึ้นไปเล่นด้วยเนี่ย เออกับแกะผู้ไม่ทราบชื่อครับผมก็จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเคยปีนไปยืนเนี่ยตอนนั้นผมเวล เวลอะไรวะเวลห้าเจ็ด หรือเวลหกสามเนี่ยเออสองปีที่แล้วเออนั่นแหละ ระลึกความหลังกันเลยทีเดียวครับ อ่าถ้าเราเดินอย่างนี้มันก็ช้าดิ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรฮะมีแต่ฟักทองกับหลุมศพ นะส่วนเพลงก็ยังเป็นเพลงของสวนแสงอยู่ อ่านะครับเพลงของสวนแสงก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของตอนค่ำนะครับ ดูสิดวงดาวเฮ้ย โอ้ท้องฟ้าสวยงามสดใสอะไรผ่านหน้าอ๋อนี่ครับ เฮ้ยพวกนายทำอะไรกัน เฮ้ยนั่นมันโคมลอย โอ้จอดเราจะเล่นด้วย เล่นด้วย แมบ อุ้ย อุ้ยเขาถ่ายรูปกันอยู่ ขอโทษขอโทษ อ้าวใบนี้เจออีกแล้วเหรอ โทษโทษ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยสับเลยยืนนิ่ง ไหนดูหน่อยสิ เทพน้ำเขาจะพูดอย่างไรบ้าง สวัสดีเอโมไนท์หน้านายนี่ง่วงนอนมากเลยนะไม่ได้นอนเลยเนี่ยฮะ โดนลากมา สายน้ำไม่เคยคิดร้ายผู้ใดมันเพียงแต่หลับไหลในอ้าว อ่านไม่ทันขอให้พลังแห่งเทพน้ำจงคุ้มครองสิ่งที่ควรปกป้องเถิด แน่อะไรก็ว่าไปนะครับมันก็ของเทศกาลลอยกระทงนะเราอย่าไปยุ่งเขาเลย เขามาต้อนรับเตรียมรอหนึ่งอาทิตย์เลยอุ้ยดูทรงผมเขาดิเป็นแฟชั่นสัส โอ้ทรงผมชี้ฟ้าแล้วก็ม้วนลงมา เป็นอะไรที่ epic อะครับนะ เขายังถ่ายรูปกันไม่เสร็จอีกเหรอ กูมานอนแม่งเลย
ขอพักแป๊บนะ
แวบ เอ้าทำหน้า <laughs> ทำหน้าอะไรอะคิ้วเป็นตัวรอเรือ พี่เอาพี่หมาพี่หมาจ๋า ตัวจริงป่ะ ไม่รู้ใครจะไปรู้ตัวจริงตัวปลอมเนี่ยฮะ <laughs> เราให้กับทำหน้าเขินเอากระต่ายนี่มันขึ้นไงอะเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเอาเมโลดี้ไอ้นี่ว่าง ดูท่าจะว่างมันตามผมทั้งคลิปเลยหรือว่าผมตามเขาอะ จริงดูคลิปอยู่ คลิปไหน คลิปไหน <laughs> ไม่รู้เรื่องใครเขาทำคลิปกันเอ้ยเออขึ้นได้แล้วครับสับต่อเลย นะ <laughs> โอ้ผมตามสับเขาตั้งแต่ในเมือง พี่หมาใจเย็นโอเคโอเคใจเย็นก็ได้ คลิปกัดกับเราแฟนๆอ่าอะไรก็ว่าไปอุ๊ย นะครับเราจะเอามาทิ่มหน้า เอื้อทิ่มคอ สับ <laughs> โอ้พวกนี้นี่เอ้าแมวหายได้ไงวะแม่งวินวอล์ก หลุดซะงั้นกรรม ทุกคนเลย ทุกคนได้ไงคนที่ยืนนิ่งเนี่ยอะไรเนี่ยคิยุคาซุมะเนี่ย เออนั่นไงแมวหลุดจริงด้วยครับ แขกไม่ได้รับเชิญ <laughs> เราก็ไม่ได้รับเชิญ เหมือนเหมือน <laughs> เดี๋ยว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 ถ่ายไหนดีวะเรียงแถวอ่าครับเรียงไป แมปเฮ้ยให้เมโลดี้ยืนข้าง เมโลดี้วิ่งอะไรเราโอเค จะได้อยู่ เปปป้อนมันตัวใหญ่บังกันนะอ่าเชิญเชิญ <laughs> ออกไม่ได้ โอเคโอเค หนึ่งคนอะไรหนึ่งคน ขอช่วยอ๋อปล่อยโคมฉากล่างอ้าว แล้วอีนี่ให้กูปล่อยเลย ให้ปล่อยโคมฉากล่างไอ้ไรวะ ไม่ไหวเลยนี่เอาปล่อยแล้วเออเอาไปครับอันหนึ่ง อ้าวโทษ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เราก็รีบเนี่ย <laughs> เอาทำไงอ่ะเออผมไม่รู้เลย เอ้ายังจะมีอีกอันหนึ่ง โอ้ สามเก้าอะไร จ้าจ้าได้มาเดี๋ยวพี่จัดให้งามๆเอาเลยนะเอาเลยนะเจ๊ เอารอด้วยโอเค เราก็อยู่เล่นกับพวกนี้ไปก่อนครับ เราก็ซับใบแม่งเลยไม่เอาแล้ว นั่งอินดี้ไปได้เอ้าไปว่าเขาอินดี้อีก <laughs> มาถ่ายด้วยกัน โอ้รอแมวก่อนครับแมวก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมทำอะไรก็อย่าไปบอกเขาเลยนะครับคนในคลิปนะ เออมานี่อ้าวอะไรเอ่ยจัดที่ให้ไอ้ช่อกิ้งก่านี่เขาก็จัดแถวเหมือนจะถ่ายรูปกันหรือเปล่าผมก็เป็นคนโปรยโคมนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิคนจุดโคมเออ แม่คนเล่นเยอะเหลือเกิน ผมขอไป ขี่มูสวนสนามสักรอบหนึ่งดิ ดูบ้างครับ รอแป๊บ เอารอแปรด้วยไม่เป็นไร ไปเดินดูกัน ว่าคนแอบซ่อนเร้นอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่า เฮ้ย ข้างบนมันโคมลอย อันนี้อยู่นี่หว่า ดูดิครับ เป็น เป็นกลมๆอ่ะ มันเป็นกลมๆ หรือว่า เฮ้ย หรือว่าเป็นคนปล่อยวะ เออ เฮ้ย อ๋อ คนปล่อยเป็นทางนี่หว่า ดูดิครับ โอ้ ผมก็คิดว่า อะไรซะอีก ตรงนั้นใครทำใครร้องไห้กัน ใจเย็นดิ เออ ดูครับ เฮ้ย กระทงเขาจุดกันแล้วทำไม นี่ไปดับเลย <laughs> กำ ร้องไห้ด้วย โอเค โอเค มาแล้วครับ คนจุดโคมลอยมาแล้วจ้า อ่า ให้เขาจัดแถวไปครับ รอสักแป๊บนะฮะ เฮ้ย ไม่เสร็จสักที เอากวินนั้นก็เต้นจังเลย เอ้า เออ เอา เอาเข้าไป โอเคครับผมปล่อยโคมเรียบร้อยแล้ว โอเค ผมยืนตรงไหนวะ ยืนตรงนี้ โอเค อ้าว ชิบหายแล้วซ้อนกับกวิน กวินยืนตรง โอเค กวินยืนตรงนี้ครับ ผมก็ยืนข้างกลางแล้ว เอ้ย บังเขาอีกด้วย โอเค ยืนนี่ด้วยกัน <laughs> ไม่มีจุดยืนเว้ย อ่า เฮ้ย แต่ขาวมันคู่อย่างนั้นนี่ว่ะ เฮ้ย มีหมามาอ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะ น่า เร็วดิ โคมมันจะบินแล้ว อ่ะ ผมถ่ายแล้วครับ เดี๋ยว ใจเย็นดิ หยุดพิมพ์ เฮ้ย โอเค ใช้ได้อยู่ อุ้ย สวยสวย ชักว่าว ใครมาชักว่าวแถวนี้ ไอ้แพนด้านี่ ส้นตีนเลย เฮ้ย เอ้ย ได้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  โอเค รูปสวยอยู่ที่กานะครับ คือกาเขาเป็นคนถ่ายแบบตรงกลางพอดีไง เฮ้ย โคมมันไปหมดแล้ว โอ้จอด แหม มันช่างสวยงามเหลือเกิน ถ่ายข้างหลังด้วย อันน่า แผ่นหลังเซ็กซี่ เอ้ย เปปปอนลอยได้ โอ้ สุดยอด กระต่ายนี่ยังเด่นเลย อ่า กา ลงรูปด้วย ในไหนก็ได้ บ๊ายบาย เจอกัน นะเจ๊ แม่เล่นกับพวกนี้นี่ ชาวยามว่างครับ ลาก่อย อ่า บ๊ายบาย บาย แม่งทุกคนเลย นะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคครับ ก็ได้เวลากลับกันแล้วครับ แม่ผมอยู่ที่นี่มานาน ดูเวลาครับ ยี่สิบหก นาทีอ่ะ เออ ผมเตรียมตัวกันอยู่ โอ้ นานใช้ได้เลย แน่ อ้าว ขี่มูโปเปลี่ยนฉากเฉย ผมเคยรู้สึกอย่างนี้ด้วยเว้ย แบบผมไม่กล้าขี่มูโปเปลี่ยนเปลี่ยนฉากอ่ะ ผมกลัวมูมันจะหายไป <laughs> มันเป็นอะไรที่ผมคิดไปเอง อ้าว มาดูกลุ่มนี้ดิ แล้วพวกนายมาทำอะไรกัน เอาสวัสดีจ้ะ อุ้ย เฮ้ย ยัดเข้นี่ผีนี่ว่ะ เอาซาดสวัสดี เอาจุดจุด <laughs> เฮ้ย นี่ไงผีที่ผมตามหา แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ผมนี่อึ้งไปเลย นะ คอมนี่ดูผมเลยครับ อ้าว เดี๋ยวครับเรามาดู อุ้ย เอเค เล็บ โอ้โห เดี๋ยวขอปิดก่อน อื้อหือ อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ อ่า นะครับ เมื่อกี้ก็ ที่เต็มไปนะฮะ เออ นะ ก็เข้ามาดูกันใหม่แป๊บ <coughs> นี่ครับ ดูว่าเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่สถางด้วย นะครับ เราส่องหน้าเขาหน่อยดิ เฮ้ย เขาทำปากกันนั้นด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งหลอนสัตว์ โอ้ Darkness will consume everything สัตว์ consume เหรอ ไหนเขาพูดอะไรอีก นอกจากจุดๆๆ โอ้ นี่มันตัวบ้าอะไร นี่ครับคือผีที่ผมบอก นะ เฮ้ย ที่พื้นมีอะไรด้วยวะ เป็นประกายควัน อ้าว กำ เฮ้ย เมื่อกี้แล้วผมเจอคนรู้จักด้วยเนี่ย โอ้ อะไรวะ เขาไปแล้ว นะครับ เจอตอนผมถ่ายแล้วไม่รู้ตัวว่ามันที่เต็มครับ โอ้ ไม่เป็นไร ไปกลับกิวกันดีกว่า มีที่หนึ่งที่เรายังไม่ไปครับ ก็คือนอร์วิทครับ เราไปดูก่อน นะ นอร์วิทมีคนหรือเปล่า ผมว่าก็ต้องมีอ่ะ นั่นไง เอ้ยหวัดดีพวก อ้าว ดูว่ามีใครบ้าง อืม ค้างคาว ค้างคาว เฮ้ยสัตว์ตัวอะไรวะ ผมเห็นแล้ว ไอ้สัตว์ ผมจะไปหาท่าน ท่านจอมเวท ซึ่งงอคง อ้าว กูไปไม่เป็น ไปยังพรื้แล้วนี่ ชิบหายแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ตัวอะไรมีหมูโปบ้าง แวบ <laughs> ไม่มีอะไรเลย นี่ถ่ายแม่ง อู้แม่งมืดตื้อๆ โอ้โห เจอผีแล้วครับ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> อยากจะเข้าไปใกล้ๆ ไปสัมผัสแนบชิด ตัวอะไรวะ เหมือนกับยมบาลหรือเปล่า ใจเย็นนะพี่ ผมกลับแล้ว อืม ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ได้ในวันลอยกระทงนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเนื้อที่ก็จะเต็มแล้ว ส่วนอะไรก็จะ present ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เจอกันได้ใหม่ใน ลอยกระทงแล้วกันนะ เจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ